สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้แอนยืนอยู่ที่หน้าบ้าน Modern Luxury Pool Villa ใน Pattaya เป็นบ้านทรงกล่องสีขาวหลังใหญ่มากๆค่ะ 486 ตารางเมตร อยู่ใกล้ชายหาด Pattaya แค่ประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวแอนจะโชว์ให้เห็นว่าถ้าเราเดินทางมาที่บ้านแล้วเนี่ย เราก็จะมีโรงจอดรถที่เป็นระบบรีโมทคอนโทรลส่วนตัวนะคะ รถเข้าไปจอดได้ถึง 2 คันด้วยกัน แล้วก็จะเดินเข้าประตูทางด้านนี้ค่ะ ประตูก็เป็นประตูรีโมทนะคะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เรามีติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย ใช้ password นะคะ เข้าบ้านได้เลย มีประตูให้ถึง 2 ชั้นด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นชั้นนอกนะคะ แล้วก็ด้านหลังแอนเนี่ยจะเป็นประตูชั้นใน ทางเดินเข้ามาก็จะคล้ายอุโมงค์ ผนังเขาตกแต่งดีไซน์กระเบื้องสวยมากๆค่ะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคา ให้แสงให้โปร่งอะค่ะ โปร่งแสง ส่วนฝั่งนี้นะคะ ลานจอดรถก็จะมีตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่ค่ะ รองรับสมาชิกในครอบครัว เพราะว่าบ้านหลังนี้เรามีห้องนอนให้ถึง 5 ห้องนอนด้วยกัน ก็รองรับสมาชิกในครอบครัวได้กว่า 10 ท่านนะคะ หรือมากกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดู เราจะผ่านประตูชั้นในกันนะคะ ก็ใช้ระบบรีโมทเหมือนกันค่ะ เข้ามาแล้วเนี่ย โซนนี้ก็จะเป็นโซนลานกว้าง เราทำเป็นพูลปาร์ตี้ได้เลยค่ะ เป็นลานให้เราเล่นน้ำนะคะ เป็น private pool ส่วนตัว แล้วก็ยังมีตู้เก็บรองเท้าให้อีกชุดหนึ่งค่ะ ชุดใหญ่เลย รองรับสมาชิกจำนวนมาก เห็นไหมคะ ติดตั้งไฟให้เรียบร้อยค่ะ งาน built-in ตั้งแต่พื้นจรดเพดาน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งสระว่ายน้ำกันนะคะ เห็นดีไซน์ไหมคะว่าเก๋มากๆเลยตรงนี้ขวามือจะเป็นม่านน้ำตกนะคะทุกคน แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะดีไซน์ให้เหมือนกับเราเล่นน้ำไปมองเห็นท้องฟ้าเห็นดวงดาว แสงเสียงของดวงดาวยามค่ำคืนอารมณ์นั้นเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางแจ้งนะคะ ลานกลางแจ้ง มองขึ้นไปก็จะเห็นห้องน้ำ ห้องนอน Master Bedroom ค่ะ นี่เลย แล้วก็ฝั่งปีกขวาก็จะเป็นห้องนอนที่2 ข้างบนชั้น2จะมีห้องนอนถึง3ห้องนอนด้วยกันค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน service นะคะ จะมีทั้งข้างบนก็จะเป็นโซนที่เก็บถังสำรองน้ำ ด้านล่างก็จะเป็นโซน service สระว่ายน้ำค่ะ เป็นระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าควบคุมน้ำนะคะ มีบำบัดน้ำ เราดูแลบำบัดน้ำนะคะ มาตลอดเลย แล้วก็ถ้าหากว่าคนที่ซื้อบ้านไปก็สามารถใช้บริการต่อได้นะคะ เขาคิดเป็นรายเดือนค่ะ จากสระว่ายน้ำเราจะมองทะลุกระจกมาเนี่ย จะเห็นความสวยงามของห้องนั่งเล่น เป็นห้องโถงโล่งๆ งานดีไซน์ chandelier งาน built-in ผนังที่ดีไซน์ให้ดูคลาสสิกนะคะ ตกแต่งสวยมากๆค่ะ ใครที่ชอบแสงเสียงแบบนี้นะ สีสันแบบนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็มีชุดโต๊ะขนาดใหญ่รองรับถึง 8 ที่นั่ง เหมาะสำหรับทานข้าว สังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือจะเป็นโต๊ะประชุมสำหรับ CEO ที่หอบงานหอบทีมงานมาประชุม กันที่ พูลวิลล่านะคะ มาตากอากาศกันที่ Pattaya ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ไซส์ใหญ่ แล้วก็ผนัง นะคะ ด้านข้างขาวๆนั่นคือม่านน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีชุดครัว built-in สีแดง เลือดนกสีแดงสด เลือดนกคือสวยอะค่ะ แล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องลายสีทองสีดำขลับเลยนะคะ ขลับกันดีมากๆ ห้องชุดครัว ชุดห้องครัวเรามีให้ถึง2ห้องด้วยกันนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็น ชุดครัวฝรั่ง ด้านหลัง ห้องชุดครัวฝรั่งก็จะเป็นห้องครัวไทย คือแบ่งเป็นสัดส่วนมีประตูกระจกกั้นให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ทยอยเดินชมกันค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินชมอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้อยากให้เห็นภาพรวม เวลาอยู่ในห้องโถงมองออกไปข้างนอกก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้วย โปร่งโล่งสบาย นะ สระว่ายน้ำก็อยู่ด้านหน้า แบบนี้เลย ด้านขวามือก็จะเป็นห้องเก็บของ ห้อง service ตัวม่านน้ำตกค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังสุดข้างในเห็นประตูไหมคะ จะเป็นห้องนอน 1 ห้องนอนข้างล่าง แอนเดินให้ดูอีกรอบนะคะ เวลาคนเข้ามาก็จะเห็นความ กว้างของห้องชัดขึ้น นี่เลย นั่งหัวโต๊ะประชุมงานกัน แบบผ่อนคลายเพราะอยู่ในเมืองตากอากาศ Pattaya อยากขับไปชายหาดก็แค่ 20 นาทีถึง ถ้าใครอยากทานข้าว นะคะ ก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารยอดนิยมที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำมาบประชัน เราอยู่ตรงข้ามอ่างเก็บน้ำเลยนะคะ อยู่ทะเลสาบค่ะ ไปร้านอาหารสวยๆเยอะแยะ มีทั้งอาหารนานาชาติ อาหารไทย อาหารเหนือมีหมดเลย โซฟาเนี่ยก็มีทั้ง ลิ้นชักของโซฟาดึงออกมาให้นั่งเล่น นอนเล่นได้เพลินๆ โมเดิร์นมากๆค่ะ โซนนี้ก็จะดีไซน์เอาไว้ให้เป็นตู้ built-in สำหรับลงทีวีจอใหญ่ได้เลยนะคะ แอนพามาดูครัวละ ห้องครัวเนี่ยเรามีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบถ้วนเลย จุดแรกเนี่ยเป็นตู้เก็บไวน์ค่ะ แช่ไวน์กันนะคะ แล้วด้านในตามมานะคะ ก็จะเป็นโซน เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ซิงค์ล้างจาน สีดำสวยเลย ตัดกับสีทองนะคะ ลายกระเบื้องเห็นไหมฮะ เข้ากันเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้อบค่ะ แล้วก็จะมีไมโครเวฟให้ด้วย ฝังมาให้เรียบร้อย ฝังผนังมาเรียบร้อยเลย แล้วก็ยังมี built-in ลิ้นชักเก็บจานชาม ครบเลย ส่วนช่องตรงนี้ ดีไซน์ให้เป็นช่องวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องครัวที่2กัน คือห้องครัวไทยอยู่ด้านหลังค่ะ แอนก็จะดีไซน์ให้มีกระจก ประตูกระจกกั้นเรียบร้อย เข้ามาก็จะเห็นว่ามี ห้อง มีเฟอร์นิเจอร์ครัวอยู่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ฮูดดูดควัน ติดตั้งไว้ให้สวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เก็บจานชาม เก็บแก้ว ใช้ของดีมากเลยค่ะ เห็นไหม เป็นลิ้นชักเลื่อนดอกเข้าออกได้อะ เกรดดี ข้างบนก็ยังเก็บของได้อีกนะคะ พูดง่ายๆว่าทุกอนูในพื้นที่ของบ้านหลังนี้ออกแบบมาให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดค่ะ มีทั้ง ตู้ล้างจาน พร้อมใช้เลย มีเครื่องกรองน้ำ รองรับครอบครัว ซิงค์ล้างจานมีครบเลย แล้วก็นี่นะคะ ตู้เย็นก็ดีไซน์ให้ฝังไปในผนังสีแดง กลมกลืนกันมากๆ ข้างล่างจะเป็นช่องฟรีซ ข้างบนก็จะเป็นช่องแช่เย็นธรรมดา แล้วข้างบนก็ยังเก็บอุปกรณ์เพิ่มเติมของครัวได้อีก ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้องนอนชั้น1ค่ะ ห้องนอนทุกห้องเนี่ยก็จะมีระเบียงกระจกส่วนตัวด้วย แต่เดี๋ยวแอนอยากจะอวดห้องเนี่ยชั้น2นะคะ เพราะห้องเหมือนกัน พอดีห้องเนี้ยตอนนี้แอนมา service ดูแลบ้านหลังนี้ แอนก็ standby ดูแลที่นี่ให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2จะได้เห็นห้องนอน ภาพรวมทั้งหมดนะคะ ก่อนจะไปเนี่ยมาดูห้องน้ำส่วนกลางกันก่อน ดูประตูบานเลื่อนเปิดปิดเขาดีไซน์ให้เหมือนกับเป็นผนังเลยค่ะ สวยมาก แล้วก็นี่เลยค่ะ มีชิ้นงานเคาน์เตอร์ล้างหน้าก็กึ่ง ดีไซน์กึ่งวินเทจเบาๆ ก็น่ารักดีนะคะ เวลาเพื่อนๆมาเยี่ยมที่บ้าน ก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลย นี่ม่านน้ำตก เดี๋ยวอันจะเตรียม วางต่อระบบไฟแล้วก็เติมน้ำ น้ำตกก็จะไหลลงมาผ่านม่านตรงนี้เลย เป็นฉากสวยๆ มีไฟส่องสว่างให้ด้วย ติดตามชมคลิปสั้นอันทยอยทำนะคะ ได้เวลาแล้ว เราขึ้นข้างบนกันนะคะ ชั้น2ค่ะ ตามมานะคะ ชั้น2เนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหมคะ มี chandelier สูงมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ ความโปร่ง chandelier แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีที่ให้วางของอีกนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ดูเหมือนอุโมงค์ไหมคะ ดูแฟชั่นนะ <laughs> แอนขึ้นมาอยู่บนชั้น2แล้ว ด้านหลังแอนเนี่ยก็จะเป็น master bedroom ฝั่งซ้ายก็เป็นห้องนอนที่หันหน้าไปหาถนนใหญ่ ฝั่งขวาก็จะเป็นห้องนอนที่หันหน้าไปหาเพื่อนบ้าน เราไปดู master bedroom กันก่อน เข้ามาด่านแรกจะเป็นห้องแต่งตัวค่ะ ตรงนี้แอนนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์แต่งหน้าละ แล้วก็ขวามือของแอนก็คือตรงนี้ค่ะจะเป็นตู้ built-in ขนาดใหญ่เป็น walk-in closet ค่ะ เก็บเสื้อผ้าเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งเลยอะเข้าไปยืน เข้าไปนั่งไปนอนได้เลยนะเนี่ย <laughs> ดีไซน์ ชั้นแขวนเสื้อผ้าวางกระเป๋าเดินทาง ตู้เก็บรองเท้า ตู้เก็บหมวก ลิ้นชัก เก็บ เสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัว มีม่าน เป็นฉากกั้น เหมือนห้องห้องหนึ่งเลย นะคะ แล้วก็ยังมีตู้ built-in ตรงนี้ให้อีกนะ เสริมให้อีกเนี่ยเห็นไหมคะ ครบ ค่อนข้างจะครบ ฝั่งขวา ปีกขวาก็มีตู้ built-in ให้อีกค่ะ ลิ้นชักเยอะเลยเนี่ยวางกระเป๋าสวยๆ นะคะ วาง ถุงเท้ารองเท้าได้เลยเราไปดูห้องน้ำกันต่อนะ ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำของ Master Bedroom ก็จะมีความเป็น His and Her นี่เลยค่ะ ตั้งแต่ซิงค์ล้างหน้าเลย มี 2 ชุดด้วยกัน เคาน์เตอร์ยาวเลยสวยเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะเป็นอ่างจากุชชี่ค่ะทุกคน มีระบบนวดด้วยนะ ทันสมัยสุดๆ แล้วก็มีกระจกใสๆกิ๊กค่ะ มองเข้าไปเห็นห้องนอน ข้างบนเนี่ยก็จะมี Rain Shower แบบฝังสีขาวสวยเลย นะสวยเลย นอกจากนี้เรายังมีรีโมทคอนโทรลนะคะ ทุกคนควบคุมห้องสุขาค่ะ คือเขาเป็นระบบเซ็นเซอร์ในตัวด้วย แบบสไตล์ญี่ปุ่นอะ ล้างเองเปิดเองปิดเองเสร็จสรรพเลย เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนเนี่ยแอนไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่าเราอยากให้เห็น สภาพปัจจุบันเลยค่ะว่าเป็นแบบนี้เลย สวยเลยคือ built in ไว้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวแค่เราลงที่นอน king size นะคะ ลงไป จัดชุดที่นอนเนี่ยก็พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ แอนเจตนาจะทำเป็นห้องเปลือยๆให้ทุกคนเห็นว่า บ้านหลังเนี้ย แม้จะเป็นบ้านมือสองเนี่ยแต่สภาพดีมากๆ ดูใหม่เอี่ยม ตรงนี้ผ้าม่านตรงนี้จะเป็นผ้าม่านระบบรีโมทด้วยนะคะ ห้อง Master Bedroom จะเปิดปิดผ้าม่านด้วยระบบรีโมท แล้วก็กระจกบานนี้เปิดออกไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำเลย แล้วด้านนี้เป็นด้านหน้าของโครงการหันไปก็จะเห็นแสงไฟก็คือถนนนะคะ ถนนที่มาจากถนนสุขุมวิทนะคะ ตัดมาที่ถนน มาทาง เลียบ อ่างเก็บน้ำมาบประชันก็จะเป็นหมู่บ้านของเรา เราอยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะอ่างเก็บน้ำมาบประชันเลยค่ะ ทำเลดีมากๆ เนี่ย ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นเล่นระดับด้วยนะคะ ดีไซน์ให้เหมือนเราดูดวงดาวอยู่บนฝ้าเพดาน ช่องนี้ก็ดีไซน์เอาไว้สำหรับวางทีวี โรแมนติกนะทุกคน มันเล่นระดับนะเนี่ย เป็นอีก step หนึ่ง เป็นเรียกว่า living room ที่2ค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นที่2 แล้วก็โซนเนี้ย ยังมีรีโมทคอนโทรลเปิดดูฝ้าเพดานกระจกนะคะ เห็นดวงดาวด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน ต่อไปกันนะ ห้องนอนเด็กๆค่ะ สำหรับครอบครัวนะ แอนว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับ Family นะคะ เพราะว่าดีไซน์ที่นอนเห็นไหมคะ แยกชิ้นให้ซ้ายขวา แล้วยังมีที่นอนใต้เตียงดึงออกมาได้อีกเป็นลิ้นชักในตัวนะ เผื่อใครมี ลูกๆ 3 คนเนี่ยอยู่สบายเลย แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าให้ใหญ่เพียงพอรองรับสำหรับสมาชิก 3 คนเลยนะคะสำหรับเด็กๆนะ ลูกๆนะคะ เราอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ Regent International School มากค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีค่ะ วันนั้นแอนไป survey มาประมาณสัก 7-8 นาทีได้ใกล้มากๆ เหมาะกับน้องๆนะคะที่อยากมาเรียนนานาชาติ แล้วก็อยู่ใกล้ชายทะเลได้ผ่อนคลาย เปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าย้ายตามคุณพ่อคุณแม่นะคะ แนะนำเลือกที่นี่ค่ะ ห้องนอนทุกห้องจะมีระเบียงส่วนตัว นี่คือระเบียงส่วนตัวนะคะ เมื่อกี้ห้องนอนแรก Master Bedroom ก็มีนะคะ เหมือนกันเลย จะมองไปจะเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไซส์เท่ากันเลย ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นห้องนอนที่2 ก็จะมีระเบียงกว้างใหญ่แบบนี้เหมือนกัน ไปดูห้องนอนที่3นะคะ ก็มีระเบียงส่วนตัว แต่ก่อนจะผ่านไปเรามาดูพื้นที่ส่วนกลางของห้องนอนที่3กันก่อน เราก็จะมีโซนตู้เย็นที่เก็บของใช้ส่วนตัวแล้วก็ห้องน้ำส่วนกลาง ห้องน้ำห้องนี้สำหรับ service 2ห้องนอนก็คือห้องนอนที่2กับห้องนอนที่3จะมาใช้ห้องน้ำร่วมกันนะคะ อะไรมองว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับ Family นะ มีความเป็นครอบครัวสูง อันนี้โซนอาบน้ำก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้ด้วยห้องกระจกค่ะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อย ไปดูห้องนอนที่3กัน มองไปก็จะเห็นแสงไฟสวยๆเลย เสน่ห์ของบ้านหลังนี้นะคะ เตียงนอนเหมือนกันเลยค่ะ King Size Bed ค่ะ มี built-in ที่เก็บทีวีแล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ครบ หัวเตียงก็ตกแต่งไฟให้เรียบร้อย คล้ายกันเลยค่ะเนี่ย ดูตู้เสื้อผ้ากันนะคะ ไซส์ใหญ่ ครบเลย ไฟก็มีให้ ถ้าหากว่าเราเดินผ่าน ปลายเตียงไปก็จะเป็นโซนชมวิวค่ะ เป็นระเบียงกระจกส่วนตัวอีกแล้ว คือมีความอลัง มันเหมือนกับเรามีคอนโดมิเนียมอยู่ในบ้านหลังนี้ถึง 4 ห้องชุด <chuckles> 4 ห้องนอนใหญ่ เขาจะมีระเบียงส่วนตัวแบบนี้ทุกห้องค่ะ ทุกห้อง แม้กระทั่งชั้น1นะคะ ที่แอนเล่าให้ฟังว่าอยู่ด้านหลังห้องครัว ก็เป็นแบบนี้เลยเหมือนกันเป๊ะค่ะ แต่ห้องชั้น1จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ จะอยู่อาศัยเองหรือว่าจะเอาไว้รับเพื่อนๆรับแขกก็ได้ ถ้ามองลงไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำ ชิลมากค่ะ ทางเดินด้านข้างนะคะ จะเดินไปทะลุห้องนอนสุดท้ายห้องนอนที่5 เป็นห้องนอนแม่บ้าน
เพื่อนๆที่สนใจใช้ชีวิตที่บ้านหลังนี้นะคะสำหรับครอบครัวนัดแอนเข้าชมได้ทุกวันนะคะแอนอยู่ที่พัทยาค่ะแล้วพบกันนะคะ